สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิปของลัคนาราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ชาวสิงห์ อ่า ก็วันเกิด ราศีสิงห์พอดีนะเดือนนี้ อ่า ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ประจำเดือนกันยายน หกห้า อ่า เรามาดูดีกว่านะว่าชาวสิงห์นะชาวสิงห์ของเรารวมถึงแม่หมอด้วย ชาวสิงห์เหมือนกันนะ เดือนกันยายนนี้เราจะมีเรื่องราวชีวิตอย่างไรบ้างนะคะ ความรักการงานการเงิน โชคลาภสุขภาพ จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของคุณดีกว่าเนาะ จริงๆชาวสิงห์นี่มฤตยูย้ายออกแล้วนะ ย้ายออกละ ไม่ใช่มฤตยูย้ายออก ราหูย้ายออก แต่บางคนอาจจะได้รับผลจากมฤตยู แต่มฤตยูที่ได้รับผลก็อาจจะมีทั้งด้านบวกและด้านลบ บางคนก็ได้โชคลาภใหญ่จากมฤตยูนะ จะบอกให้ อ่า พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันคล้ายวันเกิดแม่หมอ ใครตรงกับวันเกิดแม่หมอบ้าง ยี่สิบสี่ สิงหา อ่า คอมเมนต์กันมาได้เลย แม่หมอจะนุ่งห่มขาวนะคะ พรุ่งนี้แล้วก็ถือศีลนะคะ แล้วก็ไหว้พระไหว้เจ้าครั้ง ใหญ่หน่อยนะคะ ซื้อเค้กวันเกิดให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กินนะ ให้องค์ลูก องค์ลูกกินด้วย องค์ลูกกำลังดีใจว่าเขามีแฟนคลับตื่นเต้น คือเป็นมหาเทพอยู่บนสวรรค์ตลอดไง <laughs> พอลงมาอยู่มนุษย์กับกับมาม่าอ่ากับแม่หมอแล้ว พอมีแฟนคลับเนี่ย มีคนถามหาเนี่ยตื่นเต้นดีใจ <laughs> นะ อืม อ่า ขอบคุณค่ะ สำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะคะ และคอมเมนต์ที่น่ารักเนาะ คลิปเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ อ่า ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง มาค่ะ มาดูเรื่องราวของคุณดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง เทรม To Love โอ้โห เดี๋ยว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  มาถึง To Love เลยเหรอ โห สิบเหรียญคุณ เนี่ยว่ามฤตยูโคตรให้คุณน่ะ เออ มีอะไรอีก เจ็ดถ้วย หกเหรียญ เจ็ดดาบ อืม อ่ะ เฮ้ยแบบชีวิต เดี๋ยวนะ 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 ราศีสิงห์กรี๊ดสักหน่อยดีไหมคะ เปิดไพ่มาก็กรี๊ดเลยเนาะ อ๋อ สองถ้วย สองถ้วย ในความจริงสำหรับแม่หมอนี่ยังไม่รู้เลยนะว่าเป็นใคร ยังไม่เจอเจอเลย แต่คุณอาจจะเจอแล้วก็ได้มั้ง <laughs> เออ นะ อ่า สองถ้วยนะคะ คุณได้เจอเจอรัก รักในอดีตชาติของคุณ รักคู่ทวินเฟลมของคุณ รักที่ติดตามกันมาทุกชาติทุกภพ จนกระทั่งเจอเจอในชาติภพนี้ และที่สำคัญได้ผ่านพ้นวิบากกรรมและบททดสอบกันมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านั้น เหมือนว่าคุณจะเจอเขาแล้วนะ แต่มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ที่แบบปกปิดหรือเปล่า เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนไหมคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้เปิดเผย ยังไม่ได้สถานะหรือเปล่าคะ ก่อนหน้านั้นอะถ้ามันใช่นะ เดือนกันยายนเนี้ย commitment นะคะ อุ้ย to love นะคะ รักของคุณนี่ ต่างวัยนะคะ ต่างวัยอย่างจากคุณมากมากอ่ะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีก็แล้วแต่ละค่ะ อืม จะแก่กว่าเด็กกว่าก็แล้วแต่นะ ต่างสถานะ ต่างสังคม ต่างสถานที่ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างศาสนา ต่างได้หมดแหละ แต่ที่แน่ๆเลยค่ะ เออ ในเดือนกันยายนเนี้ยคุณจะ คือรวยอ่ะ รวยอ่ะ คุณอาจจะรวยจากคู่ หรือว่ารวยจากบุญเก่าของคุณก็ได้นะ เพราะว่าคุณรับกรรมมาเยอะแล้วนี่ใช่ปะ กรรมมากี่ปีแล้วล่ะ โอ้ยแม่หมอหกสิบกว่าปีแล้ว โอ้ยเจ็ดสิบปีแล้ว เออ ก็รับกรรมมาตั้งเยอะแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้บุญ โครงการสิ่งที่วาดฝันสิ่งที่ต้องการจะได้ไหมได้ ได้ ได้ ได้ในเดือนกันยายนนี้นะคะ สิ่งที่วาดฝันไว้ สิ่งที่ตั้งใจจะทำได้ประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะมีเงินเข้าหลบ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 เลยอ่ะ จะมีคนมาให้โชคให้ลาภคุณนะคะ อาจจะเป็นคู่ครองคนรักคุณก็ได้ หรืออาจจะเข้ามาแบบ แบบไม่ได้คาดคิดอะ ไม่ได้คาดคิดก็ได้นะคะ คุณจะได้บ้าน จะได้บ้าน จะได้รถ จะได้อสังหาริมทรัพย์ จะได้เงิน ฮู้ จะได้อยู่อย่างมีความสุขอะ ใครที่ก่อนหน้านั้นไม่มีนะคะ คุณเตรียมมีเลยค่ะ เตรียมมี ใครก่อนหน้านั้นไม่มีบ้านแบบแม่หมออะ ไม่มีรถแบบแม่หมอ ไม่มีตังค์แบบแม่หมอ ไม่มีคู่แบบแม่หมอ <laughs> มีอะไรที่ที่ไม่เหมือนแม่หมอบ้าง เฮ้ย เหมือนแม่หมอทุกอย่างเลย มันไม่มีอะไรเลย ก่อนหน้านั้นมีแต่ความฝันว่าอยากได้ อยากได้ อยากได้กับเขาบ้าง อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่อยากได้แล้วไม่เป็นทุกข์นะ ไม่มีก็ช่างมันอะ ถึงเวลามีก็คือมีไง ไอ้สิ่งที่อยากได้ อยากได้อะ อยากได้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย แก้วแหวนเงินทอง บ้าน รถ เงิน ที่ดิน เอ่อ การงานมั่นคง การเงิน เอ่อ สุขภาพที่ดี คืออยากได้ทุกอย่างเลยตรงนี้ ได้นะคะ เดือนกันยายนนี้เปิดมาก็คือป้าท้อ เลิฟก็ดี เงินก็ดี ครอบครัวก็สุขสันต์นะคะ กิจการก็มั่นคงนะ บางคนอาจจะมีคนช่วยลับๆแน่ อุ้ย มีด้วยเหรอ มีสิ บางคนมีคนช่วยลับๆมา อืม อ่ะ อย่างแม่หมอถ้าเกิดสวรรค์ช่วย ก็ถือว่าช่วยลับๆมา ก็มนุษย์ไม่มีใครเห็นนี่ ก็ถือว่าช่วยลับๆถูกป่ะ เก้าถ้วย สองเหรียญ เอ่อ อัศวินไม้ Queen of Swords นะคะ สองไม้คู่ของคุณน่ะ คือคนที่คุณคุยอยู่แล้ว อาจจะคุยเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วที่แม่หมอเคยดูมาว่าคุณได้พบรักอะจำได้ปะ เดือนเนี้ย คือคนคนนั้นนะคะคือคนคนนั้นอะคนที่คุณคุยอยู่หรืออาจจะเคยมีปัญหาหรือคุณอาจจะชูดาบให้เขาก่อนหน้านั้น อาจจะตั้งการ์ด ตั้งการ์ดไม่ให้เขาเข้ามาก็แล้วแต่เขาเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้หรืออาจจะเป็นคนโสดที่แบบ พร้อมในวุฒิภาวะพร้อมในฐานะ คือมีเป็นคนที่มีอุ้ยมีครอบครัวขนาดใหญ่นะคนคนนี้อาจจะมีกิจการกงสีก็ได้นะมีลูกหลานมีบริวารมีกิจการที่มั่นคงมีอสังหาริมทรัพย์รวยรวยรวย เป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นคนที่อบอ้อมอารีพูดจาไพเราะสุภาพ แล้วก็ให้คำปรึกษาช่วยเหลือผู้อื่นได้ดีคนคนนี้คือคนที่คุณติดต่อสื่อสารกับเขาอยู่ในโลกของโซเชียลอะโลกออนไลน์ ยังติดต่อไปไปมาๆอยู่นะคะยังไม่ไม่ได้ตัดออกจากกันไม่ว่าก่อนหน้านั้นมันจะมีปัญหาหรือว่ามันไม่มีความชัดเจนหรือว่ามันเป็นแอบซ่อนเร้นก็ตามนะคะ เอ่อหรือว่ามันจะเกิดเรื่องราวอะไรให้คุณชูดาบตั้งเขาก็แล้วแต่เนี่ยแต่ในความสัมพันธ์ของพวกคุณดูเหมือนว่ามันยังติดต่อกันอยู่นะไม่ได้ขาดจากกันและในเดือนกันยายนนี้มันเป็นฤกษ์ดียามดีนะคะ ฤกษ์ดียามดีค่ะ ที่เขาจะเดินทางมาหาคุณต่างถิ่นแดนไกลขั้วม้ามาเลยรอบนี้ไม่รอช้านะคะอาจจะส่งข้อความ เมสเสจ มาหาคุณก่อน อืม การเงินนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะเขาบอกว่าจากที่ตะกุกตะกักอยู่น่ะสิบเหรียญมาเลยค่ะ เห็นป่ะ สิบเหรียญสิบเหรียญนี้ถ้าสิบเหรียญนี้ระดับแบบธรรมดาธรรมดานะก็อยู่ที่ประมาณสิบล้าน สิบล้านนี่หมายถึงเงินฝากในบัญชีธนาคารที่คุณจะมีไม่รวมทรัพย์สินนะไม่รวมทรัพย์สินที่คุณจะมีเอ่อบางคนก็อาจจะเป็นระดับร้อยล้านก็ได้นะคะทรัพย์สินตรงนี้คือแล้วก็มีบริวารมีคนรับใช้มีคนสวนมีรถมีอะไรพร้อมอ่ะอืมมีให้คุณมีให้คุณจากเงินที่คุณเอ่อหมุนซ้ายหมุนขวาการเงินคุณน่าจะเริ่มเข้ามาตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อสองเดือนก่อนหรือเปล่าตั้งแต่ราหูมันเริ่มย้ายออกอ่ะเงินคุณก็เริ่มขยับเข้ามาแล้วนะ มาจนถึงเดือนกันยานี้ไม่ต้องห่วงนะคะอู้ฟู่กันเชียอืม บางคนมาจากการงานกิจการของตัวเองที่แบบว่าไม่คาดคิดว่ามันจะได้มาจับธุรกิจตัวใหม่แล้วไม่คิดว่ามันจะได้มาแล้วมันก็ได้มาเรื่อยๆมันได้มาเรื่อยๆแบบไม่คาดคิดนะ เอ่อบางคนอาจจะทำธุรกิจออนไลน์แล้วก็เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ได้เงินมาแบบคาดคิดไม่คาดคิดอืมแต่บางคนอาจจะมาจากคนรักบางคนบอกว่าอุ๊ยคนรักเขาแอบให้เงินมา มัน คือแม่หมออยากจะถามว่าการที่คุณมีคนรักแล้วแอบให้เงินคุณมันมีความรู้สึกยังไงหรอคือแม่หมอไม่เคยมีไงไม่เคยมีแบบ เพศตรงข้ามหรือว่าใครเอาเงินมาเลี้ยงดู <laughs> เอาเงินส่งมาให้เดือนละใช้เดือนละหนึ่งหมื่นบาทนะสองหมื่นบาทนะอ่ะเธอเอาไปใช้ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าหรือไม่รู้จักกันเลย เออหรือว่าเพิ่งเคยเห็นกันครั้งสองครั้งนะแม่หมอไม่เคยมีตรงนั้นไงแม่หมอจะแม่หมอก็เลยจะถามว่าพวกคุณมีความรู้สึกยังไงหรอ น่าจะตื่นเต้นน่ายินดีนะ อื <laughs> แม่หมอก็เคยซะสิจะไปเคยกับใครอะมันไม่มีใครให้ไง เออ เดี๋ยว ต้องหาด้วยลำแข้งและหยาดเหงื่อค่ะ เข้าใจปะสตรองสุดฤทธิ์ อ่า Page of Pentacles เก้าดาบ The Empress สิบถ้วย The Star พอแล้วบอแค่ราศีสิงห์ดูแค่นี้พอแล้วบออุ้ยนี่ยังไงล่ะกำลังเพิ่งเปิดไพ่ใช่ปะก็มันดีดีไงเนี่ยคุณน่ะคุณน่ะเดือนกันยานี่เห็นไหมเงินจะเข้าหลบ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 เลยอ่ะคุณจะได้เป็นเศรษฐีนีอ่ะ ถ้าพูดถึงผู้หญิงนะคุณจะได้เป็นเศรษฐีนีจะเศรษฐีนีด้วยอะไรก็ไม่รู้แหละแต่คาดว่าน่าจะด้วยการแต่งงานสูงร้อยละประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคู่ของคุณรวยมาก เขาจะมาขอคุณแต่งงานมาอยู่เป็นครอบครัวกับคุณก่อนหน้านั้นนะมันจะมีเรื่องอะไรกันผิดใจอะไรกันก็ไม่รู้แหละแต่เดือนกันยายนเนี่ย เขามุ่งมั่นและตั้งมั่นแล้วว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณนะมาขอคุณแต่งงานนะคะคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะชีวิตใหม่บางคนอาจจะได้บุตรพ่วงมาด้วยเขาอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ลูกติดก็ได้นะ คุณผู้ชายเนี่ยคุณก็จะได้แต่งงานกับคุณผู้หญิงที่มีพร้อมทั้งรูปทรัพย์และรูปกายนะคะ อือฮึ นารีอุปถัมภ์อะค่ะคุณก็จะได้เจอเจอคนแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ คนต่างเพศเพศไหนก็ได้นะคุณจะได้เจอเจอคนที่มั่งมีคนที่พร้อมบริบูรณ์คนที่ผ่านเรื่องราวชีวิตมาเยอะและอาจจะเป็นคนที่คุยกับคุณอยู่แต่สถานะก่อนหน้านั้นมันยังไม่ชัดเจนนะคะแล้วมันจะมาชัดเจนในเดือนกันยายนนี้นะคะ To Love เปิดมาก็ To Love นะคะก็ก็ To Love ก็ต้อง To Love แหละเนาะผ่านอุปสรรคมาเรียบร้อยแล้วนี่มันก็ถึงเวลาสิบถ้วยแล้วสิสิบถ้วยก็ต้องแต่งงานไงแต่งงานแล้วก็เป็นเศรษฐีอะค่ะแต่งงานพร้อมกับความมั่งคั่งและความร่ำรวยนะสิบเหรียญ อ่าพร้อมกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่บางคนแต่งงานแล้วก็อาจจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนหรือทำงานที่ทำงานเป็นครอบครัวทำงานเป็นกงสีคือเขาอาจจะมีธุรกิจกงสีอยู่อ่ะคนแต่งงานไปคุณอาจจะ อาจจะไปดูแลกิจการครอบครัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะหรือว่าไปดูแลลูกหลานบริวารเขาก็ได้อย่างมีความสุขนะคะมีความสุขนะเอาเป็นว่าแล้วคุณก็อาจจะได้โยกย้ายถิ่นฐานก็ได้นะหรือไม่ก็เขาอาจจะโยกย้ายถิ่นฐานมาหาคุณเอง มามาอยู่กับคุณที่นี่อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็มารับคุณไปอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่เปิดประเด็นมาความรักและการเงินคือโคตรดีอะนะคุ้มค่ากับการฟังรอฟังคลิปราศีสิงห์ใช่ไหมคะ รอมาตั้งนานละมา แม่หมอก็พยายามเร่งอัดให้นะเนี่ยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลารู้ว่ามันใกล้จะสิ้นเดือนละ ต่อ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 มีอะไรอีกไหมมันต้องมีเรื่องอื่นๆอีกสินอกจากความรักและการเงิน แต่จุดนี้มันก็เป็นจุดสำคัญที่สุดของคนเราแล้วนะความรักและการเงินอ่ะการงานมันไม่มีถ้ามันได้คู่รวยมันก็สบายแล้วไง เออถูกปะถูกปะคือถ้าคู่รวยทุกอย่างก็ตอบโจทย์ละตอบโจทย์แบบความสุขสบายแล้วไงเออ งานการเงินมันก็คงตามมาเอง แม่หมอพูดถูก คุณได้เจอคู่ดีนะคะ คู่ดี คู่ดี คู่ที่รักคุณนะคะ คู่ twin flame ของคุณ คู่ที่จะมาแต่งงานเป็นครอบครัว กับคุณเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ด้วยนะคะ เป็นลักษณะงานกงสีด้วยนะ แต่คุณจะเข้ากับครอบครัวเขาได้ดีค่ะ ก่อนหน้านั้นอาจจะเข้ากันไม่ดี อาจจะโดนกีดกัน อาจจะโดนอะไรก็แล้วแต่ แต่เดือนกันยานี้ปัญหาหมดปิ้ง ความสุขสมหวังตามมา เอ่อ เจ็ด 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 เจ็ดเหรียญ สามไม้เท้า หกเหรียญ หกเหรียญตามมาติดติด อ่า The Hangman Knight of Swords เอ่อ ใครที่ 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 ใครที่อยากจะบรรลุ บรรลุในทางธรรม มีนะ มีคนปรารถนาที่อยากจะบรรลุในทางธรรม คุณก็จะได้บรรลุนะคะ อย่างน้อยก็โสดาบันเนาะ ได้บรรลุตรงนี้นะคะ ใครที่กำลังคิดอยู่ว่าฉันมีเงินอยู่จึงหนึ่งเนี่ย ฉันจะเอาไปลงทุนอะไรดี เกิดกรณีคือบอกว่าหนูก็ไม่รู้ว่าคนรักจะมาเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าอยากจะแบบเอาไปทำธุรกิจให้มันได้เงินได้ทองก่อนนะคะ เดือนกันยายนเนี้ยจะทำธุรกิจดีไหม ดีค่ะ ทำเลยนะคะ ลงทุนค่ะ ลุยได้เลยค่ะ การเงินจะเข้านะคะ ไม่ว่าจะรูปของออนไลน์ เขาก็แนะนำว่าให้รูปของออนไลน์ดีกว่าไหม รูปที่มันจะกระจายไปได้ทั่วค่ะ หรือไม่ก็คุณอาจจะทำงานเป็นกลุ่ม เป็นทีม มีหุ้นส่วน มีอะไรก็ได้นะคะ หรือบางคนจะไปสมัครงานต่างถิ่นต่างแดนจะได้ไหมคะ ได้ค่ะ คุณได้เตรียมจรลีนะคะ เตรียมเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน บางคนก็อาจจะต้องเตรียมโยกย้ายอีกแล้วหรือเปล่า อืม สี่ถ้วยสิบดาว ค่ะรู้แหละ ชาวราศีสิงห์เหนื่อย จริงๆมันก็เหนื่อยทุกราศีเลยเนอะ เออ เนี่ยเห็นไหม สิบถ้วยยังตามมาติดๆพร้อมกับเดอะสตาร์ เขาก็ยังคงบ่งบอกค่ะว่าชีวิตที่คุณลุยมาตั้งแต่เด็กยันแก่เนี่ยค่ะ วางแล้ววางอีกจนไม่รู้จะวางครั้ง ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว มันวางจนนับไม่ถ้วนละ เออ เพราะอุปสรรคมันเยอะเนาะ แต่เขาบอกว่าเนี่ยโอเคแหละคุณอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะ เป็นคนดูแลกิจการงานดูแลครอบครัวมาตลอด แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นคุณกำลังรอคอยข่าวสาร รอคอยงาน รอคอยเงิน รอคอยคนรัก และสิ่งที่คุณรอคอยในเดือนกันยายนนี้นะสุขสมหวังนะคะ คุณรอคอยจะไปต่างถิ่นต่างแดนใช่ไหม ได้ไปค่ะ คุณรอคอยการสมัครงาน การสัมภาษณ์งาน การเลื่อนตำแหน่งได้ใช่ไหม ได้นะคะ คุณรอคอยคนรักมาขอคุณแต่งงาน ได้แต่งนะคะ สิบถ้วยยังคงยืนยันว่าได้แต่งงานนะอืม ใครได้แต่งก็ช่วยบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเนื้อคู่แม่หมอเกิดเมื่อไหร่แล้วแม่หมอจะรีบแต่ละแต้นแต้นเป่าประกาศให้รู้นะคะ ว่าเกิดแล้วอะไรเงี้ย แม่หมอก็อยากรู้เหมือนกันว่าเนื้อคู่แม่หมอเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง คือเอาแล้วแม่หมอเขาไม่ให้เห็นในนิมิตเหรอคะเห็นค่ะเขาให้เห็นแต่ข้างหลังอะค่ะเขาไม่เห็นข้างหน้า เห็นมาเป็นสิบกว่าปีแล้วจนแม่หมอเลิกสนใจไปตั้งนานแล้วนะเนี่ย ทุกวันนี้สนใจแต่เลี้ยงลูกนะคะเลี้ยงลูกดูแล ดูแลครอบครัว เห็นไหมจริงๆด้วยนะคุณจะได้โยกย้ายถิ่นฐานน่ะอีกแล้ว เพิ่งย้ายมาแมปแมปจะย้ายอีกแล้วอืมนี่ถามแม่หมอนี่แม่หมอเพิ่งย้ายมาอยู่คอนโดได้สามเดือนนะคะได้สามเดือน <laughs> ไม่สามเดือนถึงหรือยัง ยังมั้งสองเดือนหรือเปล่ากำลังกำลังเดี๋ยวดวงชะตาบอกว่าจะต้องโยกย้ายอีกแล้วอ่ะช่วงนี้ก็ยิ่งฝันฝันอยู่นะฝันว่าจะได้โยกย้ายอีกละ เหนื่อยเนาะเหนื่อยเนาะแต่หวั่นว่าโยกย้ายรอบนี้นะคุณอาจจะโยกย้ายแล้วได้ที่อยู่ที่หลักแหล่งนะคะได้หลักแหล่งมันจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตของคุณ รู้สึกตั้งแต่ดูคลิปมานะแต่ละแต่ละราศีนะเหมือนเป็นเดือนที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตเลยอะ คือล้วนแล้วแต่มีหนึ่งดาบขึ้นให้คุณต้องตัดสินใจคุณก็เช่นเช่นเดียวกัน ราศีสิงห์การตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตคือการตัดสินใจที่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะที่จะตัดสินใจว่าฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเพื่อความอยู่รอด บางคนอาจจะตัดสินใจที่จะไปต่างถิ่นต่างแดนบางคนตัดสินใจที่จะยอมแต่งงานนะวะอีหรอจริงๆก็รอคอยมาตั้งนานแล้วใช่ปะเออบางคน ตัดสินใจว่าฉันจะต้องไปหางานที่ต่างถิ่นฉันต้องเปลี่ยนรูปแบบงานเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองใหม่ เปลี่ยนรูปแบบธุรกิจใหม่ เปลี่ยนการลงทุนในรูปแบบใหม่นะคะนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่คุณจะตัดสินใจทำในเดือนกันยายนนี้แล้วก็คุณจะมีการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะที่ถูกต้องการตัดสินใจนั้นจะนำมาซึ่งเงิน โอกาสที่ดีมาให้คุณนะคะ The World เนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จากความไม่มีในอดีตที่คุณผ่านมามันจะเปลี่ยนมาสู่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตทุกด้านเลยอะ อ้าวแสดงว่าแม่หมอก็กำลังจะได้บ้านจะได้รถจะได้เงินจะได้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสิเพราะว่าเปลี่ยนจากความไม่มีมาเป็นความอุดมสมบูรณ์ใช่ปะ เออแม่หมอก็รออยู่รออยู่ สักวันหนึ่งถ้าจะถ้าได้แล้วเดี๋ยวแม่หมอจะรีบบอกนะแต่เชื่อว่าคุณอาจจะได้ก่อนแม่หมอก็ได้นะเพราะว่าพวกคุณอาจจะไม่ได้มีองค์มีเจ้าเยอะเท่าแม่หมอแล้วต้องผ่านการทดสอบแบบแม่หมอนะ คุณก็ผ่านการทดสอบแหละแต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับแม่หมอก็ได้เออนะ อืมอ่ะ แต่อย่างน้อยๆในเดือนกันยายนนี้คุณจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานมีการปรับเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ที่มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะคุณจะพัฒนาไปสู่การเป็นเศรษฐีนีจากยาจกไปสู่เศรษฐีนีเคปะ พอไหมแค่นี้ น่าจะพอเนอะแต่เดี๋ยวสิบางคนยังยังไม่ได้ออกเลยสุขภงสุขภาพอะไรเงี้ยบางคนอยากได้หวยอยากได้โชคลาภอย่างเงี้ยบางคนถูกคนสายมนต์ดำอะยังไม่ได้พูดถึงเลยเนี่ย พอดีเจอของตัวเองดีแล้วก็อยากจะพอใช่ป่ะอ่าเนี่ยค่ะคุณ เดือนกันยายนนี้ได้แต่งงานได้โยกย้ายถิ่นฐานนะคะ ได้เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ชีวิตจะมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น เปลี่ยนจากความไม่มีอะไรมาสู่ความมีในทุกสิ่ง เออ ต้องบอกแบบนี้ เปลี่ยนจากความไม่มีอะไรมาสู่ความมีในทุกสิ่ง บ้าน รถ เงิน ความรัก มีพร้อมให้คุณนะคะ บางคนอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปยังที่ต่างๆ เหมือนกับฮันนีมูนไปยังที่ต่างๆอ่ะ อืม ชีวิตบางทีคนเรามันก็ต้องถึงเวลาที่บุญจะสนอง แล้วก็ให้ได้รับความสุขบ้างแหละเนอะ ใช่ปะ สามดาบมาทำอะไรเนี่ย <laughs> เอ่อ The Strength หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญมาแล้วนะคะ สามถ้วยนะคะ King of Cup อ๋อ ก็คือความปรับปรับเปลี่ยนไง มันอยู่กับ Temperance อะเนี่ย โยกย้ายจากความเจ็บปวด ความปวดร้าวในหัวใจ ความที่เจอแต่รักสามเศร้าในอดีต มาสู่ความสุขสมหวัง มาสู่สิบถ้วย มาสู่สามถ้วย ใครใครอยากจะแต่งงานได้แต่ง ใครใครอยากจะได้บุตรบุตร ก็ได้บุตร ใครอยากจะเฉลิมฉลองงานอะไร เซเลบเรตอะไรได้หมดนะคะ เฉลิมฉลองได้เลยค่ะ แต่งงาน การงาน การเงิน ความรัก ในเดือนกันยายนนี้ เตรียมพิธีเฉลิมฉลองกันเลย มันเปลี่ยนแปลงจากความไม่มีมาสู่ความมีในทุกสิ่งนะ โชคลาภเงินทอง ใคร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 ขอหวย ใครขอเลขเด็ด ไม่ต้องขอกับแม่หมอนะคะ แม่หมอมีตาทิพย์เยอะมากเลย แต่ตาไม่มีตาทิพย์ดวงไหนให้ได้เห็นเลขได้ ถ้าแม่หมอสุขสบาย ตั้งแต่ไหนแต่ไรแม่หมอคงไม่ต้องมาทำอาชีพหมอดูเพื่อที่จะมาปลดกรรม เพื่อที่จะมาชี้นำแนวทางให้คุณพ้นทุกข์ แม่หมอก็เป็นหลานล้าท่องเที่ยวของแม่หมอถูกปะ นั่นไม่ใช่วิถีที่เขาให้แม่หมออยู่แล้ว และไม่ใช่วิถีที่แม่หมอกำหนดมาเอง อืม แม่หมอก็ต้อง เนี่ยค่ะ ดิ้นรนทำงานหาเงินไปนะคะ ไปช่วยคนเรื่อยๆนะคะ อ่า คุณนะคะ ตัวคุณนะคะ จะถูกโชคลาภรางวัลใหญ่ด้วยนะ ใหญ่ไม่ใหญ่แต่มากับ มากับ มากับสิบเหรียญอะ สิบเหรียญของเราหายไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่ อยู่อีกชุดหนึ่งใช่ป่ะ อ่า สิบเหรียญ เงินที่คุณทำบุญไป ใจที่คุณทำบุญไป สิ่งที่คุณทำบุญไป บุญที่คุณได้ทำไป มันจะกลับมาหาคุณ ย้อนกลับมาหาคุณให้คุณได้โชคได้ลาภนะคะ ใครที่คุณเคยอุปถัมภ์เลี้ยงดูเขา เอาใจเขาช่วยเหลือเขา เขาก็จะย้อนกลับมาให้โชคลาภให้คุณกับคุณนะคะ อืม ในตรงนี้นะ อ่าฮะ ต่อดีกว่า อีกสักกองหนึ่งสิ มีเรื่องราวจะอะไรให้พูดบ้าง มา แน่นอนอะลัคนาราศีสิงห์นะ คุณจะเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตจากความไม่มีในทุกสิ่งไปสู่ความมีในทุกสิ่งนะคะ มีสุขสมหวังในทุกสิ่ง ต้องบอกว่าสุขสมหวังในทุกสิ่งนะ การงานการเงินความรักการแต่งงาน ความมั่งคั่งความร่ำรวยโชคลาภเงินทอง มีให้หมดเลยอะ โอ้โห บางคนได้มาแบบง่ายๆสบายๆนะโชคลาภได้มาแบบไม่คาดคิดอยู่ดีๆเงินก็หล่นตุ๊บลงมาที่หน้าตัก ทำกิจการอะไรสักอย่างหนึ่งไม่คิดว่ามันจะดีแต่โอ้โหเงินเข้ามาอู้ฟู่เลยแบบนั้นก็ได้นะคะสำหรับลัคนาราศีสิงห์นะเดือนกันยายนนี้ดูซิอย่างไรต่อ The Empress ย้อนกลับมาที่ The Empress พอแล้วบอกใบนี้ใบเดียวก็เหลือเฟือแล้วอะ หกถ้วย แปดไม้เท้า สิบดาบ <laughs> สิบดาบคือเรื่องของสุขภาพและการถูกหลอกลวงเขาบอกว่าใครที่โกงคุณใครที่หลอกลวงคุณใครที่ทำให้คุณเจ๊งบงอ่ะใครที่สุขภาพไม่ดีนะคะคุณจะได้รื้อฟื้นคุณจะได้สิ่งเหล่านั้นกลับคืนมานะคะ ความรักอย่างที่บอกว่าคนแต่ก่อนที่ไม่เคยชัดเจนกับคุณอ่ะคนที่เคยคุยคุยมามาไปไปหายหายนะคะคนคนนั้นแหละค่ะจะย้อนกลับมานะคะย้อนกลับมาบอกรักคุณแต่งงานกับคุณคู่รักในอดีตชาติของคุณนะคะไม่ต้องห่วงค่ะเดือนสิงหานี้เป็นเดือนของคุณนะคะ The Empress เดือนของคุณเดือนแห่งความความเป็นคุณนาย เดือนแห่งความเป็นเศรษฐีนีเดือนแห่งความสุข สุขสมบริบูรณ์ทุกด้านนะ The Empress เนี่ย รวมไปถึงการมีบุตรด้วยนะคะ Wheel of Fortune โอ้ยตื่นเต้นโอ้สิบถ้วยพอแล้วบอกมันดีจนไม่รู้จะดียังไงแล้ว <laughs> ราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ มามามากลับมาจุดเดิมกลับมาบ่งบอกถึงความโชคดีของคุณอีกเนี่ยเขาก็บ่งบอกแล้วคุณจะได้อสังหาริมทรัพย์ โชคลาภมาเยือนถึงที่แล้วนะคะมาทุกอย่างจริงๆอ่ะความรักการงานการเงินสุขภาพทุกอย่างล้วนดีนะคะ ความรักของคุณ เขาจะมีการติดต่อในโลกออนไลน์มาแบบไม่คาดคิดนะคะ คนของคุณอยู่ทางไกลนะคะมีการติดต่อสื่อสารกันเขาจะมาบอกรักคุณปุบปับ แล้วก็เดินทางมาขอคุณแต่งงานแต่งงานแต่งงาน มาไม่ใช่มาธรรมดานะมาสร้างบ้านให้คุณมาให้เงินทองกับคุณน่ะ คือมีธุรกิจมีทุกอย่างพร้อมอะค่ะคุณคือมีชีวิตอยู่แบบคุณนายสุขสบายเลยคุณผู้ชายคุณก็ได้ดวงนารีอุปถัมภ์อุปถัมภ์เลยนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคุณอาจจะเป็นคนเก่าแก่คุณอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักมานานแล้วแล้วย้อนกลับมาก็ได้นะคะได้นะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยพยายามพยายามที่จะจีบแล้วจีบไม่ติดอ่ะเออแต่เดือนกันยายนเนี่ยจีบติดจีบติดนะคะ งานงานบอกแล้วไงถ้าคุณทำธุรกิจออนไลน์พุ่งเลยนะพุ่งเลยจะบอกให้การเงินเข้าหลบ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 นะ ใครหวังจะขายทรัพย์ขายสินขายบ้านหลักพันล้านขึ้นไปได้นะคะตัวนี้ สบายสบายใครอยากจะได้คฤหาสน์หรูคะมีให้นะคะคฤหาสน์บ้านหลังโตสวยให้คุณนะคะได้อยู่เป็นคุณนายแบบว่าบางคนอาจจะมีรวยแค่สิบล้านก็ได้แต่คุณก็ยังได้อยู่แบบคุณนาย แบบไม่ต้องทำงานหนักอะค่ะคำว่าคุณนายนี้ไม่จำเป็นต้องรวยเป็นหมื่นล้านก็ได้นะ สิบล้านคุณก็รวยเป็นคุณนายได้แล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะมีคนดูแลให้ทำกับข้าวให้กิน ซักผ้าทำงานบ้านให้ก็สามีคุณทำให้อ๋อไม่ใช่ <laughs> อ๋อคุณมีคุณมีบริวารทำให้นะคะ มีบริวารทำให้อ่าสามีเขาก็ออดอ้อนคุณไงออดอ้อนคุณเขาเป็นภรรยาภรรยาก็ออดอ้อนคุณเขาเป็นภรรยาที่ดีเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนเก่งนะคะปลูกต้นไม้ก็เป่งเก่งหน้าตาก็สวยรูปร่างอาจจะอวบนิดๆอ่าก็แล้วแต่อืม มันคือความสุขสมหวังของ คุณลัคนาราศีสิงห์นะคะ ใครที่จะสมัครงานไปต่างถิ่นแดนไกลไปได้เลยค่ะ ส่วนอะไรที่มันโกงคุณอะไรที่มันไม่ดีกับคุณเนี่ยเขาจะย้อนกลับมาหาคุณนะคะ หมายความว่าสิ่งที่คุณเคยสูญเสียไปเนี่ยมันจะย้อนกลับคืนมา คุณจะได้กลับคืนมาค่ะ ได้กลับคืนมาไม่ต้องไม่ต้องอันนี้นะคะ ไม่ต้องเสียอกเสียใจ เดี๋ยวก็ได้คืนมาค่ะ ในเรื่องของสุขภาพไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจะฟื้นฟูนะ แล้วคุณก็จะปลอดภัยด้วย ใครอยากจะบรรลุมีพลังจิตนะคะ คุณก็มีนะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปสู่ ไปสู่ ไปสู่การแต่งงานอีกแล้ว <laughs> แล้วก็การมี การมีเขาเรียกว่าไงอะ ความสุขสมบูรณ์ในทุกด้านนะการเป็นเศรษฐีนีอะค่ะ คุณผู้ชายก็เป็นเศรษฐีได้นะคะเพราะคุณเจอเจอเศรษฐีนีไง คุณอาจจะเจอเจอแม่ไม้แม่ไม้ที่เป็นเศรษฐี แม่ไม้ที่ทำมาหากินเก่ง แม่ไม้ที่สวยพราวมั่น เก่งจิตใจดีอบอ้อมอารีอะ อุปถัมภ์คุณไง แต่ที่สำคัญเลยเตรียมแต่งงานเถอะค่ะ มีชุดวิวาห์หรือยังคะ โหแม่หมอ เตรียมไว้แล้วตั้งแต่สิบปีที่แล้วอ๋อโอเคโอเคอ่าได้ใช้ได้ใช้นะคะ เดือนกันยายนนี้น่าจะได้ได้ใช้แล้วค่ะได้แต่งงาน ได้แต่งงาน ของแม่หมอยังไม่ได้ออกแบบนะคะ ยังไม่ได้ออกแบบเฮ้ยไปแต่งกับใครล่ะ อ่า เนี่ยเตรียมแต่งงานเลยนะคะ เตรียมมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์นะ สุขสมบูรณ์มากๆอืม อยากดูอะไรให้อ่ะเขาบอกว่าอยากเฉพาะราศีสิงห์เนี่ยขอพิเศษได้ไหมวะอยากจะขอ Oracle Card ให้สักหน่อยหนึ่งมันดีมากเลยนะ เรื่องของความรักคุณอะอะไรจะขนาดนี้ แสดงว่าคุณจะสุขสบายเพราะคู่ครองจริงๆนะ อืม ดวงคุณน่าจะคู่ครองอุปถัมภ์เนาะ เออ แต่ตัวคุณเองอะถ้าเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์คุณก็ได้โชคได้ลาภดีๆนะ ทำงานก็เก่งคุณอะ อืม Engagement ค่ะ มา มันจะมีการนัดหมายเกิดขึ้นแล้วนะคะ ทำตัวให้อิสระฟรีสไตล์เลยนะคะ แบบ เฮ้ย ได้ยังไงอ่ะ ราศีอื่นไม่เห็นมีเปิดไพ่ตัวนี้ให้เลย ทำไมราศีสิงห์ต้องพิเศษด้วยล่ะ เอ๊ะ รู้สึกว่าลำเอียงว่ะ <laughs> This could be the one อ่ะ คนคนนี้เป็นคน เป็นคน เป็นหนึ่งเดียวของคุณนะ เป็นหนึ่งเดียวของคุณ ไม่ว่าคุณจะทะเลาะกัน ไม่ว่าจะมีเรื่องมีราวปัญหาก่อนหน้านั้น หรือว่าจะเป็นคู่รักในอดีตชาติที่เพิ่งมาเจอเจอกัน คนนี้เป็นเพียงหนึ่งเดียวของคุณที่เขาจะมา มา engagement กับคุณ มาให้ความชัดเจนกับคุณ มาขอคุณแต่งงานนะคะอ่ะอยู่ในความรักที่ดื่มด่ำกันเถอะ romantic feeling นะคะ ก็ยังไงล่ะสิบถ้วยสิบถ้วยสี่ไม้เท้าอ่ะ กับ romantic feeling มันก็ของคู่กันนะเนาะอุ้ยดื่มด่ำในความรักค่ะ และในความสุขสมหวังทุกด้านนะคะ ลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายนนะ ยินดียินดีกับคุณนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตจากความไม่มีในทุกสิ่งมาสู่ความมีสุขสมหวังในทุกสิ่งนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักการเงินอ่าสุขสมหวังมากอ่ะยินดีล่วงหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ